โคเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอ่าแปลให้ฟังก่อนนะครับมีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่อาศัยอยู่ในดินนะครับแต่ว่าทรานฟอร์มไมโครซอยตัวเนี้ยนะครับสามารถฉีดพ่นได้ทั้งดินทั้งใบได้เลยนะครับถ้าภาษาเต็มมันชื่ออะไรครับมันคือสารเพิ่มประสิทธิภาพจุลินทรีย์เข้มข้นสำหรับการย่อยสลายอ่านะครับสำหรับการย่อยสลายนะครับสำหรับการย่อยสลายนะครับต่อมานะครับต่อมานะครับนะครับโอเคนะก่อนก่อนที่จะเข้าถึงบทเรียนจริงๆก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับเผื่อพี่ๆคนไหนเนี่ยยังไม่รู้จักชื่อเนาะก็ชื่อวุฒิชัยเรืองศรีนะครับก็เป็นหลายๆคนก็เรียกว่าอาจารย์ตั้มเนาะหลายๆคนก็เรียกว่าอาจารย์ตั้มนะครับก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเนาะปัจจุบันเนี้ยก็นะครับปัจจุบันนี้ก็มาทำงานนะครับหรือมาเรามาอยู่ที่บริษัท Success More นะครับบีจำกัดมหาชนของเรานะครับจังหวัดมหาชนของเรานะครับซึ่งนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องปัญหาที่เราพบเจอในทางการเกษตรนะครับก่อนที่จะไปถึงเนื้อหาจริงๆเลยนะครับและจะพูดหลักเหตุและผลก่อนทำไมถึงมีไมโครซอยออกมาทำไมถึงเอาตัวนี้ออกมานะครับข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งปัญหาทางการเกษตรเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพดินอ่าโรคแมลงนะครับการขาดธาตุอาหารหรืออะไรต่างๆนะครับก็จะส่งผลกับการเกษตรโดยตรงนะครับไม่ว่าจะดินสมมติว่ามีปัญหาดินสีเสียดินเปรี้ยวอย่างนี้ครับเราก็สามารถจัดการด้วยผลิตภัณฑ์ตัวไหนครับตัวไหนเอ่ย
ทำฟอร์มซอย
ของเรา มีใครรู้ไหมครับมีใครรู้ก็สามารถเอามาตอบโต้กันในอ่านะครับทานฟอร์มซอยได้เลยนะครับต่อมาปัญหาทางด้านการขาดธาตุอาหารของพืชนะครับการขาดธาตุอาหารของพืชการใส่ปุ๋ยนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารรองและเสริมแล้วก็สามารถจัดการได้โดยฟอร์มพัดสุดหนึ่งสุดสองหกหกยี่สิบยี่สิบหกหกนะครับและที่สำคัญเนาะเงินทุนทางการเกษตรต้องใช้เงินไหมครับต้องใช้เงินนะครับต้นทุนต่างๆนะครับเมื่อเราใช้ปุ๋ยน้ำไม่ต้องพูดถึงเลยก็เทียบปุ๋ยน้ำกับปุ๋ยเม็ดเรานะครับปุ๋ยน้ำกับปุ๋ยเม็ดเรานะครับปุ๋ยน้ำขวดหนึ่งของเราเนี่ยเท่ากับปุ๋ยเม็ดกี่กระสอบครับมีใครเคยเทียบไหมมีใครเคยเทียบไหมได้กี่เฮกตาร์มีใครเคยไหมครับก็ประมาณหลายสิบกระสอบเลยนะครับเพราะว่าขวดหนึ่งเนี่ยมันได้มันได้ประมาณนะครับยี่สิบกว่าไร่นะครับยี่สิบกว่าไร่นะครับก็เทียบเท่าถ้าเทียบกับปุ๋ยเม็ดคือต้นทุนเราลงเยอะมากเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่พี่ๆสามารถเอาไปเอาไปพูดได้นะถ้าเจ้าใส่ปุ๋ยเม็ดนี่เจ้าสิบเฮกตาร์หนึ่งใส่ยุหกกระสอบ
ผักตบซอย
เราก็บอกไปอีกเลยว่าถ้าใส่ปุ๋ยน้ำนี่ ขวดหนึ่งนี่ใส่ได้ประมาณ สามเฮกตาร์ครึ่ง อ่าเห็นไหมครับต้นทุนต่างกันไหม ขวดละเท่าไหร่อยู่อยู่สปปลาวขวดละแสนสี่ไหมครับถ้าจำไม่ผิด อ่านะครับประมาณนี้เนาะ ปึ๊บ เข้ามาเทียบกับปุ๋ยเม็ดทีนี้ กระสอบเดียวก็เท่าราคาปุ๋ยขวดหนึ่งเราแล้วนะครับเห็นไหมอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ แต่เรายังมันมีปัญหาอะไรเคยทุกคนเคยเจอไหมเวลาลงเวลาลงหน้างาน เวลาลงหน้างานแล้วแบบว่าสี่แสนห้าอ๋อ ขวดหนึ่งประมาณสี่แสนห้าเนาะ กับปุ๋ยกระสอบหนึ่งเท่าไหร่ครับ อ่านะครับอันนี้คือเปรียบเทียบไม่เห็นเราจะได้ขาย เอาไปพูดกับ เกษตรกรได้เนาะนะครับต่อมาอีกปัญหาหนึ่งเราไปขายปุ๋ยตลอดเลยเราเจอไหมใครเจอแบบว่าว่ามียาโรคดีบอก เป็นโรคนั้นโรคนี้เราเคยเจอไหมมียาแก้บ่อะไรเคยเจอไหมครับ ถ้าใครลงภาคสนามบ่อยๆนี่จะชอบเจอเกษตรกรจะถามหายากำจัดโรคนั้นโรคนี้ นะครับ ก็เป็นช่องโหว่นะครับที่เราจะได้เป็นช่องโหว่นะครับเราก็เลยปิดเลย แล้วก็ออกทรานฟอร์มไมโครซอยมาเลยนะครับออกไมโครซอยมาปึ้ง เกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะช่วยจัดการปัญหาเรื่องโรคได้เป็นอย่างดีนะครับเรื่องโรคพืชได้เป็นอย่างดีนะครับเรามาดูมันเป็นยังไงนะครับเป็นยังไง นะครับ นะครับ ก่อนอื่นเนาะก่อนอื่นเรา ไปพูดถึงเรื่อง สินค้า เราไปดูก่อนว่าเกษตรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรบ้างนะครับ ภาพไทยเนี่ยหรือภาษาวิชาการหน่อยเนี่ยเขาบอกว่าทานไมโครทานฟอร์มไมโครซอย มันจะช่วยจัดการเศษวัสดุทางการเกษตร เศษวัสดุทางการเกษตรมันช่วยอะไรได้บ้างครับ ก็คืออะไรก็ตามที่เป็นเศษวัสดุทางการเกษตรเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตอเข่าฟางเข่าใบ อ้อยใบหญ้าหรือใบหญ้าที่เราตัดออกมา ใบมันสำปะหลังกาบมะพร้าวขุยมะพร้าวถ้าเป็นไทยก็จะมีทลายปาล์มพวกนี้เหมือนในรูปเลยนะครับ เราตอนนี้ไปฉีดสักหนึ่งถึงสองรอบมันก็จะช่วยย่อยสลายได้เร็วขึ้น เวลาเห็ดหน้าก็แค่ถึงเวลาเห็ดหน้าก็ไถกบฉีดไมโครซอยแล้วก็ไถกลบ แล้วมันก็ช่วยย่อยได้เร็วขึ้น เท่ากับสิลดปัญหาการเผา ก็จะน้อยลง ฟางที่มันย่อยมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยเพิ่มมากขึ้นดีไหมครับทีนี้ ตัวเนี้ยนะครับย่อยได้เป็นอย่างดีย่อยได้เร็วมากเลย นะครับและมันก็จะช่วยแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับ ศัตรูพืช นะครับศัตรูพืชไม่ว่าจะเป็นโรคพืชหรือแมลงศัตรูพืชหรือสัตว์ศัตรูพืชได้ด้วย นะ ว่าจะพืชกลุ่มไหนที่มันจัดการได้ แต่ว่าจะพืชกลุ่มไหนที่มันจัดการได้เรารู้จักข้าวดีดไหม อยู่สปปลาวมีข้าวดีดไหม มีไหมครับข้าวดีดอยู่สปปลาว ถ้ามีกดสามให้หน่อย
มีมีข้าวปีดมีข้าวนกปีด
อ่า เออเนาะมี
ลายลายเยอะเยอะ
นี่แหละครับ ปัญหาที่ตัวเด็ดของเรา เราสามารถจัดการกลุ่มข้าวดีดได้ ข้าวดีดมันคืออะไรข้าวดีดบางทีมันก็คือข้าว บางทีมันก็คือหญ้าเนาะเวลาข้าวเริ่มจะตั้งท้องแล้วเนี่ยมันก็จะ เวลาข้าวเริ่มหว่านใหม่ๆเนาะเวลาหว่านใหม่ๆเนี่ยมันก็จะชอบแซงขึ้นข้าวใช่ไหมมันก็สีงำเขาเห็นปะ พอมันงำเขาแล้ว เวลามัน โตขึ้นมา มันก็สีออก มันก็สีออกเม็ดเม็ดก็สีหล่นลงข้างล่างถ้าเป็นอยู่ไทยเนี่ยเขาจะตัดข้าวเลยเนาะตัดครึ่งข้าวเลยไม่ให้ข้าวดีดมันเกิดนะครับ ซึ่งปัญหาเหล่านี้แม้ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้าก็ไม่สามารถจัดการมาได้เพราะอะไรครับเพราะเราฉีดยาฆ่าหญ้าปุ๊บ ข้าวเราก็จะตายไปด้วย เห็นไหมครับ กับปัญหาพวกนี้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะไทยเนาะนะครับก็จะเจอปัญหาเรื่องข้าวดีดเนาะ ข้าวหางผมจะข้าวหางเนาะข้าวหางเหมือนเหมือนอยู่ในรูปเลยนะครับข้าวหางหญ้าข้าวนก นะครับข้าวเม็ดแดงข้าวเม็ดดำอย่างเงี้ยครับ พวกนี้เขาเรียกว่าข้าวดีดทั้งหมดเนาะปัญหาเหล่านี้มันจะหายไปนะครับ ให้เรามีการใช้นะครับ มันจะตัดวงจรการงอกเลยถ้าเราไปใช้ช่วงแรกเนาะช่วงก่อนก่อนปลูกเนี่ยเอาไปฉีดหนึ่งรอบสองรอบแล้วก็ค่อยมาปลูกข้าว มันจะช่วยจัดการพวกนี้ไม่ให้เกิดเลยนะครับไม่ให้เกิดเลยนะครับแต่ ทุกคนฟังดีๆนะมีข้อมีแต่นะครับเพราะว่าเราไม่ใช่ยาฆ่าหญ้า ทุกคนต้องจำไว้นะบางคนเอาไปพูดที่ไทยก็เคยเจอแล้วเนาะกำจัดหญ้ามันไม่ได้กำจัดหญ้าเด้อมันไม่ได้กำจัดหญ้าแต่มันจะตัดวงจร เหมือนไม่ให้มันเกิด นะไม่ให้มันเกิดไม่ให้มันงอกขึ้นมาใหม่นี่เราจะตัดวงจรตรงนี้ออกไป นะครับข้าวดีก็จะงอก น้อยลงดีไม่ดีอาจจะไม่งอกเลยนะครับ เป็นยังไงมาดูกันนะครับ พวกข้าวดีดพวกนี้หรือหญ้าที่มันจะเกิดเดี๋ยวถามว่าใช้ไมโครซอยแล้วมันอาจจะเกิดได้ไหมเกิดได้ แต่ในช่วงเริ่มต้นมันจะไม่เกิด หรือช่วงหลังๆแต่ส่วนใหญ่ข้าวดีดนี่มันจะเกิดช่วงแรกเท่านั้นข้าวดีดสิบ่มีทางเกิด ระหว่างเขา แตกกอแล้วข้าวดีดสิบ่เกิดนะครับถ้ามันเกิดคือเป็นหญ้าปกติเนาะเป็นหญ้าปกติ การเกิดของหญ้าปกติหรือข้าวดีดเนาะมันก็มีหลายสาเหตุนะครับที่จะทำให้มันเกิด นะครับข้าวดีดนะครับไม่ว่าจะเป็นมากับสายพันธุ์ได้ไหมมากับเขาปลูกได้หรอก็มาได้นะครับพอดีพอดีมากับอย่างอีกมากับอุปกรณ์ทางการเกษตรเนาะรถไถนะครับรถไถกับมาน้ำได้ปุ๋ยหมัก ขี่เป็ดขี่งัวขี่ไก่นะครับหรือถ้าไปเลี้ยงงัวจังซี่นะครับทีมไปมันก็สามารถมาได้นะครับหรือที่สำคัญเนาะมันมากับน้ำเนาะมันมากับน้ำอันนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับแต่กรณีข้าวดีดเนี่ยถ้าข้าวมันโตก่อน อีตัวข้าวดีดเนี่ยนะครับข้าวดีดมันจะไม่ค่อยเกิดเพราะข้าวมันจะกลบข้าวดีดหมดนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ส่วนใหญ่เนาะข้าวดีดมันจะเกิดแฟงเสมอ นะครับ และอะไรครับ ประเด็นที่หนึ่งหน้าที่มันคือกำจัดข้าวดีดนะครับกลุ่มวัชพืชนะครับข้อที่สองมันจะช่วยกำจัดโรคพืชนะครับ นะครับมันช่วยกำจัดโรคพืชนะครับ โรคพืชต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือ ต่างๆนานาเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าโรคอะไร ข้อมูลวันนี้ ข้อมูลวันนี้ทุกคนเอาไปพูดได้เลย ไม่ต้องกลัว overclaim นะครับไม่ต้องกลัว overclaim หรือเกษตรกรโอ้ยของเจ้าคือดีแท้ มัน นี่ดีก็มูแท้เราก็เอาข้างกล่องเนาะข้างกล่อง หรือเอาชื่อเชื้อวันนี้เอาไปให้เขา search Google ได้เลยเอาไปเขา search Google ได้เลยนะครับ มันจะบอกละเอียดเลยไม่ใช่แค่เราเนาะระหว่างข้อดีของเชื้อเนาะนะครับ โอเคเมื่อกี้คือเกริ่นคร่าวๆต่อมาเราจะมาเข้าถึง ตัวข้าวดีดแบบเต็มสูตรแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผลิตภัณฑ์เราจะมี หก T Transform นะครับ T ที่หนึ่งคือ Transform พัดสูตรหนึ่ง ช่วยอะไรครับ ช่วยในการกระตุ้นการออกแตกใบบำรุงใบบำรุงลำต้นบำรุงรากนะ T ที่หนึ่งเนาะ T ที่สองช่วยอะไรครับช่วยเพิ่มน้ำหนัก อ่าช่วยให้มีการแตกตาดอกเร็วขึ้นออกดอกออกผลเร็วขึ้นนะครับ T ที่สามคืออะไร T ที่สามคือ Transform Soil ช่วยในการปรับปรุงดินช่วยให้แตกรากแตกยอดได้เร็วขึ้นดินเปรี้ยวดินเค็มจัดการได้ T ที่สี่คือยี่สิบหกหกช่วยโดยตรงเลยในการบำรุง ใบลำต้นรากยอด เปรียบเสมือนถ้าเป็นบ้านถ้าเป็นคนก็เปรียบเสมือนข้าว เออเป็นเสมือนข้าวนะ มันจะทำงานได้ดีกับ ที หนึ่ง นะครับ ที หนึ่งก็คือ Transform พัดสูตรหนึ่ง มันก็จะเป็นข้าวกับกับข้าวแล้วพืชก็จะเจริญเติบโตดี อ่าเปรียบเทียบให้ฟังแบบชัดๆเนาะ ต่อมา ทีที่ห้าคือหกหกยี่สิบ หกหกยี่สิบ หกหกเก้า นะตัวนี้ก็จะช่วยในการเพิ่มน้ำหนักเพิ่มผลให้มีการสะสมแป้งน้ำตาล น้ำหนักดีนะครับ มันก็จะใช้คู่กันกับ Transform พัดสูตรสองหรือ ที สอง อ่าน้ำหนักดีบวกรสชาติเห็นไหมครับใช้คู่กันเนาะ ต่อมาตัวสุดท้ายคือ Transform Micro Soil อ่าคือทีที่หก ต่อไปนี่เราใครโพสต์ Facebook ใครโพสต์นั่นโพสต์นี่หรือใครไปคุยกับเกษตรกร เราต้องบอกว่า หก ที Transform แล้วนะไม่มีซุปฮีโร่ ห้า ที Transform ไม่มีแล้วนะ ถ้าใครบอก ห้า ที Transform เนี่ยแสดงว่าคุณตกเทรนแล้วนะครับตกเทรนแล้วนะครับคุณจะไปประเทศไหนก็ตาม หก ที Transform เท่านั้นนะครับโอเคไหมครับ โอเคเนาะ โอเคไปต่อนะครับ Transform Micro Soil อ่ามาถึงแล้วนะครับมาถึง Micro Soil มันคืออะไรนะครับมันคือเชื้อจุลินทรีย์ที่มีอยู่ตามธรรมชาติแล้วเนาะแต่เราเอาไปรวมกันนะครับรวมกันให้มีปริมาณเยอะๆของอยู่ต้นสูงๆนะครับและมันช่วยอะไรครับช่วยเร่งการย่อยสลายนะครับนะครับทำให้ดินร่วนซุยดีนะครับต้านโรคพืชนะครับตัดวงจรการเกิดข้าวดีดอ่าเม็ดหญ้าเม็ดอะไรที่มันหล่นเนี่ยครับมันจะย่อยสลายพังให้สลายหมดเลยนะครับเพื่อป้องกันโรคพืชและแมลงและก็สามารถบำบัดน้ำเสียได้เนาะนะครับยังไงไปดูนะครับอันฟอร์มไมโครซอยนะครับหน้าที่มันคืออะไรอ้าวนะครับเรามาถึงจุด keyword แล้วทีนี้นะครับไมโครซอยทำหน้าที่อะไรไมโครซอยทำหน้าที่อะไรทุกคนจำไว้เลยนะสมมติว่าเขาถามว่ามันช่วยอะไรเราก็จำไปเลยนะครับข้อที่หนึ่งมันจะช่วยย่อยสลายเศษวัสดุทางการเกษตรคืออะไรครับภาษาถ้าเป็นภาษาบ้านเราภาษาบ้านเราถ้าไปถ้าภาษาบ้านเราเรียกว่าอะไรเศษวัสดุทางการเกษตรก็เป็นเศษเศษตอเข่าเศษเต่าเศษเม็ดเข่าเศษเม็ดหญ้าเศษใบไม้เศษกองเศษใบไม้เศษกิ่งไม้เห็นปะมันสิเป็นย่อยเป็นปุ๋ยเลยภายในหนึ่งถึงสองสัปดาห์มันจะย่อยให้ย่อยจนแบบเราไปจับดูเลยคิดว่ามันย่อยยุ่ยเร็วขึ้นเห็นปะมันจะช่วยได้นะฮะมันจะช่วยได้นะฮะช่วยได้เป็นอย่างดีแต่ไม่ใช่ว่าย่อยแบบเป็นผงปุ๋ยเลยไม่ใช่นะนั้นเก่งเกินนะครับสมมติว่ากองใบไม้กองหนึ่งเนี่ยสมมติว่ากองใบไม้กองหนึ่งเนี่ยเขาตั้งไว้ทุกคนคิดว่ากองใบไม้กองหนึ่งนี่เอามาตอมไว้นี่มันสิย่อยสลายแบบเบ็ดเสร็จเนี่ยย่อยสลายเท่าไหร่ครับกี่วันจักเดือนอย่างต่ำก็ไม่ต่ำกว่าสามเดือนใช่ไหมครับแต่คันเฮาใส่ไมโครซอยไปนะครับกองใบไม้ที่มันจะย่อยสามเดือนนี่มันก็จะทำให้มันมีการยุ่ยได้เร็วขึ้นเนี่ยภายใน สองถึงสาม อาทิตย์ตีกลมๆหนึ่งเดือนคือย่อยให้เห็นเป็นกับตาเลยนะครับดีไหมครับทีนี้เฮาก็บ่ต้องไปเผาหญ้าเห็นปะเฮาก็ต้องไปเผาเฟี้ยงเลยกองใบไม้แล้วก็บ่ต้องไปเผาแล้วนะครับอันนี้คือข้อวิเศษข้อที่หนึ่งของมันนะเม็ดหญ้าที่มันจะเกิดไปเป็นข้าวดีดในตอนเฮาหว่านน่ะมันก็สิหายไปเพราะว่ามันถูกตัดวงจรการงอกมันแล้วนะครับมันก็จะไปย่อยพวกเม็ดข้าวเม็ดหญ้าเลยนะครับเม็ดข้าวที่มันข้าวดีดเนาะแล้วก็เม็ดหญ้าเลย นะครับ ต่อมามันจะย่อยช่วยย่อยเลยครับเศษอาหารอ่าสมมติว่าขันเฮาบ่ได้ขันเฮาบ่ได้อ่าเฮ็ดเกษตรเนาะเศษอาหารน้ำคั่วเฮือนเฮาเนาะเศษอาหารน้ำคั่วเฮือนเฮายังเอาถิ่มน้ำรองน้ำสินะครับเอาไปโห้ยนะครับเอาไปโรยหรือไปผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นหรือผสมน้ำแล้วก็ราดอย่างเงี้ยครับมันจะช่วยย่อยสลายพวกเศษอาหารพวกนั้นได้เป็นอย่างดีนะครับต่อมามันจะช่วยดับกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ดับกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ของยังครับคอกหมูคอกงัวคอกไก่คอกแบะหลังห้องน้ำจังซี่ครับหลังห้องน้ำที่เราล้างจานเนาะน้ำขี้ซีกจังซี่นะครับร่องน้ำที่มันมีกลิ่นเหม็นเอาถ้าเอาไมโครซอยไปใส่นะครับแล้วกลิ่นมันก็สิค่อยๆลดลงแล้วการหมักหมมงานเหม็นของเสียมันสิซอยย่อยได้ดีไหมครับทีนี้ใช้ได้ทุกวงการไม่ได้ตลาดกว้างแห้งว่ามันแค่เกษตรประเด็นนะครับว่ามันแค่เกษตรนะครับนะครับไม่ใช่แค่เกษตรเด้อนะครับเห็นไหมมาเพิ่มแล้วสี่สิบกว่าคนแล้วเนาะสี่สิบกว่าคนแล้วนะครับทันไหมครับทันไหมเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกนึงนะครับเห็นไหมร่องน้ำเสียน้ำขี้สีกหลังห้องน้ำเนี่ยคอกแบ้คอกหมูคอกไก่คอกงัวเอาไปฉีดพ่นได้เลยนะครับเอาไปฉีดพ่นได้เลยไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตนะครับฉีดว่าเป็นยังนะครับนอกจากนั้นแล้วนอกจากนั้นแล้วนอกจากย่อยสลายพวกเศษเขาดีดเขาเด้งเศษอาหารเศษน้ำหมักเหม็นแล้วมันก็ยังสามารถต้านโรคพืชต้านโรคพืชนะจากกลุ่มเชื้อราและแบคทีเรียได้เป็นอย่างดีนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับนี่คือหน้าที่หลักๆของมันเลยนะครับอันนี้คือนะครับก่อนก่อนที่เรามาทำตัวนี้เราก็ศึกษาวิจัยมาเป็นแรมปีนะมาดูจุดเด่นจุดเด่นป่ะนี่จุดเด่นมันมันเด่นจังไหน